ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เวลา 15:42 น.นะครับเรายังคงอยู่กันที่ท่าเทียบเรือ บ้านบางไทรย้อยนะครับซึ่งณที่แห่งนี้ในศาลาวัดบางไทรย้อย ในอำเภอชะอำได้ตั้งเป็นศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ในการค้นหานะครับผู้สูญหายทางทะเลผู้สูญหายทั้งหมด3ท่านนะครับเรือที่จมลง2ลำนะครับณเวลานี้ได้รับทราบข่าวดีว่าเรือที่ชื่อน้องเบล มีคนขับที่ชื่อเบลแล้วก็ลูกเรืออีกหนึ่งคนชื่อลุงรวมตอนนี้ ทางทีมกู้ภัยทางทะเลได้พบผู้สูญหายทั้งสองคนแล้วแล้วก็กำลังจะนำขึ้นมาในบริเวณตรงนี้แล้วก็ ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่กำลังรอคอยกันอยู่นะครับทาง ทีมกู้ภัยสว่างสรรเพชรก็ได้เตรียมรถพยาบาลเพื่อจะดูแลความปลอดภัยในส่วนของผู้ที่ขึ้นมาจากน้ำว่าจะมีอาการอย่างไรหรือไม่เพื่อจะนำส่งรักษาแล้วก็ฟื้นฟูสภาพร่างกายนะครับตอนนี้ กำลังจะเข้ามาแล้วครับไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงหลายๆหน่วยงานจริงๆครับตอนนี้ผู้พันสนองนะครับทางกอรมนก็ได้มายืนกับเราฝั่งนี้ตำรวจนะครับทาง นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองชะอำนะครับทางประชาสัมพันธ์จังหวัดก็มาอยู่ในเหตุการณ์ การค้นหาและก็พบผู้รอดชีวิตในครั้งนี้นะครับนับเป็นข่าวดีนะครับในการประสานงานแล้วก็บูรณาการในการค้นหาจนพบผู้สูญหายแล้วก็นำกลับเข้าฝั่งอย่างปลอดภัยในครั้งนี้นะครับ
เอาแค่ไหนแค่นั้นนะพี่
โกอยู่ลำไหน
ลำสองลำสอง
ลำ
ลำแดง
ใช่มาลำละคนครับผม
อ๋อโอเค
ของกู้ภัยสว่างหัวหินหนึ่งรายแล้วก็ของมูลที่สว่างไพศาลหนึ่งรายครับมาคนละราย
อ๋อโอเคครับ นะครับอยู่ด้านหน้าเรานะครับ
รอแป๊บนึงนะ
ขึ้นมาก่อนครับขึ้นมาก่อนครับแป๊บเดียวครับ
ครับเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับสำหรับ การค้นพบ ผู้ที่ สูญหายนะครับท่านนายกนุกูลนะครับอยู่กับเราตั้งแต่เช้านะฝนตกมากินข้าวที่ศูนย์บัญชาการตรงนี้แห่งนี้นะครับอยู่ตั้งแต่เช้าจนพบผู้สูญหายครับท่านน่ารักจริงๆครับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองชะอำนะครับเพิ่งได้รับ การรับรองจากกกต.เมื่อเร็วๆนี้ไปนะครับ ผู้สูญหายมาแล้วครับ คือในเบื้องต้นเนี่ย ญาติของน้องเบลนะครับ ยืนยันว่าน้องเบลเป็นผู้ที่มีความชำนาญในการ ลงทะเลนะครับ เบลเก่งไหม
เก่งครับ
เก่ง มั่นใจไหมเป็นไงนี่คนนี้ก็บอกว่ามั่นใจ ความรู้สึกเป็นยังไง
ดีใจค่ะที่ช่วยครอบครัวของเรา ขอบคุณมากๆค่ะทุกๆหน่วยงานเลยค่ะ
นั่นเป็นเสียงของ เป็นภรรยาของ
น้องสาว
น้องสาวนะครับ แฟนคนนี้เขาเป็นพี่เป็นน้องชายของเบลนะครับคือพี่เบียร์ เนี่ยเป็นอีกหนึ่งลำที่ออกไปพร้อมกับเบลแล้วกลับมาก่อนนะครับแล้วนำไปสู่การค้นหาอันนี้คุณพ่อนะครับ พ่อใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวรอดูก่อน เดี๋ยวก่อน ไม่เป็นไร พ่อลูกได้เจอกันแล้วนะครับเป็นความน่าภาคภูมิใจนะครับ ที่ การค้นหาครั้งนี้เนี่ยทำให้ผู้สูญหายได้กลับสู่อ้อมอกพ่อแม่นะครับอย่างปลื้มปิตินะครับ ครับยังแข็งแรงนะครับตามที่เราบอกไปตอนเช้านะครับว่าน้องเบลเนี่ยทางญาติเชื่อมั่นว่าเขาจะปลอดภัยเพราะว่าเขาเก่งทางทะเลมากๆนะครับแล้วก็นำไปสู่ เหตุการณ์ในการพบครั้งนี้นะครับว่าลอยคออยู่ในทะเลนะครับ เดี๋ยวตามไปดูน้องเบลกันนะครับก็เจ้าหน้าที่ มูลที่สว่างสรรเพชรก็นำเข้าไปสู่ ที่พักนะครับเพื่อให้พักแต่ดูลักษณะของเบลแล้วยังแข็งแรงดีนะครับยังปลอดภัยแข็งแรงนะครับ นี่นะครับตามไปดูกันนะครับ นี่นะครับน้องเบล เบลเป็นไงมั่ง โอเคไหม ทุกคนเป็นห่วงหมดเลย ขอบคุณใครบ้าง
กอดอกไว้นะพี่ครับ
ครับคุยกันนิดหน่อยนะครับเพราะน้องเบลต้องฟื้นตัวนะครับ ครับ ทุกคนญาติๆมั่นใจเบลเพราะว่าเบลเก่งทางทะเล นะครับเก่งมาก แล้วช่วยลุงรวมด้วยไหม
ช่วยครับผมเขาก็จะตายครับผมเรียกเขาตลอด เพราะว่าน้ำมันเข้า
แล้วมีอะไรรัดตัวเราไหม
ไม่มีครับผมมีพื้นกระดานแผ่นเดียวแล้วก็กระลัน10 ลิตรแล้วก็กระป๋อง2 ลูกอัดกันมีลม มาจากแนว02เลยดันเข้ามา เกือบถึงฝั่ง
โอเคครับ ครับน้องเบลนะครับปลอดภัยดีนะครับนี่ลุงรวมนะครับ <coughs> ลุงรวม น้องเบลก็บอก ช่วยลุงรวมไว้นะครับเพราะน้องเบลเป็นคนแข็งแรงนะครับ
ครับส่วนไม่เกี่ยวข้องนะครับอย่าถอยห่างเลยนะครับผม
ขับรถตามไป แม่ไปกับใครแม่ไปกับตำรวจไหม ไปกับเขาอยู่ตามรถยนต์ตามไปแม่
ไปโรงพยาบาลเลยครับตามไปโรงพยาบาลเลย
นี่ผ้าฟอยล์ที่เราเห็นเนี่ยน้องฟอยล์เนี่ยมีประโยชน์ยังไงรักษาอุณหภูมิร่างกาย
ใช่ครับ
หลายคนอาจจะเคยเห็นฟอยล์ ในถ้ำขุนน้ำนางนอนนะครับ ห่อตัวไว้เพื่อ รักษาอุณหภูมิ ไม่ให้ร่างกายช็อกเวลาขึ้นมานะครับนะฮะเป็น safety ของการรักษาพยาบาลเห็นไหมครับฟอยล์เนี่ยจะรักษาอุณหภูมิร่างกายไม่ให้เปลี่ยนแปลงจนเกินไป ไม่ทำให้ร่างกายช็อกนะครับก็เป็นวิธีการที่มีความพร้อมครับสำหรับของอาสาสมัครของมูลที่สว่างสรรเพชญของเรานะครับ ปลอดภัยนะครับทั้งน้องเบลแล้วก็คุณลุงรวมนะครับ เป็นที่น่ายินดีนะครับ
นั่งได้ไม่เป็นไร
ถ้าต้องการ นะครับ แล้วก็ จะมีเรือจากเอกชนเนี่ยก็เข้ามา
นำ25เราพอ
น้องอีท รู้สึกยังไงบ้างกับการปฏิบัติการครั้งนี้
ก็ดีใจที่ได้ พบเจอที่ยังมีชีวิตอยู่ เรายินดีที่จะช่วยเหลือได้อย่างให้เต็มที่ให้มากที่สุดค่ะ
ตอนนี้เป็นสรรเพชรหนึ่ง ก็คือ หัวหน้าอาสา
หัวหน้าอาสา
อ๋อแล้วการทำงานในวันนี้มีอุปสรรคยังไงแล้วก็ผ่านไปได้ยังไง
วันนี้อุปสรรคก็คือ เมื่อเช้านี้มีลมแรงมาก ลมแรงทำให้การที่ว่าเราจะออกไปช่วยเหลือเนี่ยมันลำบากเพราะว่ามันเป็นเรือที่เรามีอยู่เนี่ยมันไม่สามารถออกได้ต้องใช้เรือลำใหญ่เท่านั้น การออกเรือตรงเนี้ยมันต้องใช้พื้นที่กว้างเพราะว่ามันเป็นเรือหางเรือที่ขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยคนที่เขาพบเจอเมื่อกี้เนี่ยค่ะเป็นเรือหาง พอเวลาเขาตกลงไปในเรือเนี่ยชูชีพเขาจะไม่มีการที่เขาอยู่รอดมาได้เพราะเขาลอยคอเมื่อกี้นี่ดูจากมือไม้เขาจะ
ลอยอยู่บนกระดานแผ่นเดียวกับแกลลอน
ใช่ค่ะมือซีดแล้วก็เลยแบบ เราพอมีอุปกรณ์อันไหนที่ว่าอย่างผ้าคลุมเมื่อกี้เนี่ยถ้าแบบเจอพบเจออะไรแบบนี้เราก็จะมีเก็บแล้วเราก็จะได้
ผ้าแบบนี้ทำให้คิดถึงขุนน้ำนางนอนที่ออกจากถ้ำและรักษาอุณหภูมิในตัว
อันนี้เลยค่ะ
แล้วอีกหนึ่งรายคือคุณป้าละไมเราวางแผนไว้ยังไง
นี้เดี๋ยวต้อง ไปที่หน้าวัดเนรชลารามเพราะว่าตรงนั้น เรือลำนั้นจม น่าคุณป้าน่าจะอยู่ในเรือค่ะน่าจะอยู่ในเรือเขาใช้ นักประดาน้ำ
แหวกเชือกยึด
ที่ว่า ยกไปนู่นเลยว่าจะได้บอกว่าที่ไปค้นหา
ครับ แล้วก็ อุปสรรคของการตามหาป้าละไมอีกรายเป็นยังไง
ตรงนี้ คาดว่าจากการที่ได้รับแจ้งจากสามีคุณลุงแล้ว ไม่แน่ใจว่าจะมีเชือกพันที่มือเขาหรือเปล่าแล้วก็น่าจะติดอยู่ภายในเรือเราต้องเริ่มค้นหาแต่ตอนนี้อากาศก็เริ่มจะดีขึ้นคิดว่าน่าจะ เรามีชุดประดาน้ำแล้วก็นักประดาน้ำของมูลนิธิสว่างสรรเพชญแล้วก็มูลนิธิ สว่างหัวหินสว่างแผ่ไพศาลเดี๋ยวเราจะได้ร่วมมือกันที่ว่าจะลงไปแล้วก็ไปค้น ภายในเรือลองดูว่าถ้าไม่พบตรงนั้นก็คงต้อง วางแผนกัน
ต้องหาที่สิ้นสุดวันนี้
ใช่ค่ะต้องหาให้เจอจนได้ค่ะ
ครับนั่นคือเสียงของคุณลักษณาม่วงศรีนะครับสันเพชร1นะครับ เป็น หัวหน้าอาสาของจังหวัดเพชรบุรีณขณะนี้นะครับ ก็เป็นความพร้อมของการเตรียมการนะครับทั้งผ้าฟอยล์กระดาษฟอยล์ที่เอามา จัดการหุ้มของผู้สูญหายที่ขึ้นมานะครับก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีของการทำงานนะครับเดี๋ยวก่อนปิดเบรกนี้ไปสัมภาษณ์ท่านนายกเทศมนตรีรู้สึกยังไงนะผมเห็นนายกตั้งแต่เช้าเลยรู้สึกยังไงกับการที่ได้เห็นผู้สูญหายกลับขึ้นมาครับ
ก็ มันเป็นเรื่องของชีวิตของคนนะครับ แล้วทำยังไงที่ให้เขาได้ปลอดภัยแต่ผมคิดว่าการทำงานครั้งนี้เนี่ยมันยังไม่สิ้นสุด ตอนนี้เรือกู้ภัยของเทศบาลนะครับ ก็จะ ลงไปทางใต้ต่อ ลงทางใต้ต่อเพราะว่าจะมีผู้สูญหายอีกหนึ่งรายที่ป้าละไมที่เป็นประมงหมู่บ้านบางเกต
ป้าละไม
นะครับก็ยังสูญหายอยู่นะครับก็ถือว่า เรายังไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับเพราะว่าอย่างน้อยหนึ่งเนี่ยเรา ต้องหาให้เจอ
ครับ
นะครับถ้า ยังมีชีวิตอยู่ก็ถือว่า เป็นความโชคดี
ทราบว่านายกได้ขอร้องขอเรื่องเฮลิคอป
ที่ฮอ
เตอร์
ค่ายนเรศวรก็ <coughs> ได้ประสานไป ว่าอยากจะขอรับการสนับสนุนฮอเพราะว่าฮอเนี่ยจะเป็นอะไรที่เคลื่อนที่ได้ไวผมคิดว่า จะต้องทำงานให้ไวที่สุด เราไม่รู้ว่าคืนนี้เนี่ยมันจะยังจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคลื่นลมมาแรงเนี่ยผมว่าการทำงานการปฏิบัติหน้าที่การช่วยเหลือเนี่ยผมว่าจะลำบากเพราะว่าอย่างฮอเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งก็จะมีแสงสว่าง นะครับที่จะสาดส่องไปได้นะครับ ก็ยังไม่ลดละความพยายามครับ ง่ายๆต้องค้นหาให้ไว
ครับ ครับนั่นเป็นเสียงของท่าน นายกนุกูลพรสมบูรณ์สิรินะครับมาตั้งแต่เช้าเลยครับมาดู ชาวชะอำที่สูญหายตั้งแต่เช้าแล้วก็อยู่จนถึงบ่ายวันนี้อยู่ที่วัดอยู่ตลอดนะครับไม่ได้ไปไหนนะครับก็ ยืนยันกับทางทีมข่าวว่าได้ประสานงานทางเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ยังไม่หยุดการค้นหาอีกหนึ่งรายนะครับคือคุณป้าละไมผู้สูญหายบริเวณ คลองเทียนนะครับ ก็ถือตอนนี้ก็ถือเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับแล้วก็ เป็นความโชคดีแล้วก็เป็นการร่วมมือร่วมไม้ที่ดีนะครับจนเกิด การค้นหานะครับ
ถ้าจุดนั้นหาคลองเทียนมันนี่ก็ใกล้เคียงแล้วก็ตีขึ้นไปเลย
ถ้าตีขึ้นก็ช่วยเสิร์ชหาไปด้วย
ไปตีหาทำไมไหนๆมาแล้วก็ตีขึ้นไปเลย search หาขึ้นไปเลยแล้วไปเจอกันคลองเทียนดีกว่า
นะครับ
ฮะ
ใช่อย่างนั้น
จะทิ้งไปคลองเทียนแล้วมาหาทำไมในเมื่อขึ้นเราก็ขึ้นไปให้หมดเลย
คุย ใช่ครับต้องขึ้นไปทางด้านทิศเหนือ
ใช่ใช่ใช่ท่านนายก
ที่ ผมคุยกับทางเรือเทศบาลเนี่ยก็ให้ย้อนขึ้นไป
เยอะขึ้นนะ
ให้ย้อนขึ้นไป ทางด้านทิศเหนือ
ใช่ ผมว่านะท่านนายก
อันนี้เดี๋ยวตั้งย้ายกองอำนวยการนะครับ
ครับ
กองบริการไป
เพื่อไปตอนนี้ก็เหลืออีกจุดหนึ่ง
ครับ
ก็คือที่ป่าเทียม
ครับ
ตรงนี้ก็ถือว่าขึ้นภารกิจแล้วที่บางไทร
ฮะครับ
ย้ายจากจุดเนี้ยไปที่จุดนั้นตอนนี้
ใช่
ฮะ
ในการย้ายไปก็ เพื่อประโยชน์แล้วก็เอาเรือนี่นะ
เอาเรือเนี่ย
ถ้า
ดึงไปเลยครับดึงไปเลยจาก
น่า
คือดูสภาพน้ำมันด้วยนะ
นี่ไปเลย
ถ้าน้ำมันอะไรมีพร้อมก็ให้เขาตีเรือขึ้นไปเลย
ดึงย้อนไปเลย
แล้วช่วยเสิร์ชหาด้วย
ใช่
ครับ
แล้วไปเจอกันที่หน้าวัดในรัน
อย่างนี้ดีกว่าได้ประโยชน์กว่า
ผมว่าดีฮะ ก็เหมือนเรา
เราหาจากหน้านี้ไปอีกทีหนึ่งใ
ไล่จากนี่ไป
ไล่
ช่
ด้วย
จากนี่ที
เราไล่จากนี่ไปด้วย
ใช่วางแผนว่าควรจะเป็นไงเจอของเทียน
ก็ไปจุดตรงที่หน้าวัดในรัน
ใช่ใช่
ส่วน ที่ต้องสงสัยว่า
เรียงหน้ากระดานไปเลย
ใช่
เรือสองลำเรือลำนี้จะจมก็ให้เจ้าหน้าที่นะครับ ผูกเชือกผูกกระลอนทำมาร์กจุดไว้แล้ว
ครับ
ตรงนี้เป็นส่วนของเรือก็ไม่น่าเป็นห่วงแล้วได้มาเก็บกู้ทีหลังได้นะครับวันนี้คงไม่ทันนะครับเดี๋ยวยังไงชาวบ้านเขาผมมาร์กจุดไว้เรียบร้อยแล้ว
ฮะ ที่เรือที่จมไกลจากตรงนี้เยอะไหมครับที่พิกัดที่เรือจมไกลจากตรงนี้เยอะ
พิกัดที่เรือจมอยู่
ครับก็คร่าวๆนะครับทาง นาวาเอกจิระมิตรดีนะครับก็ได้ปรึกษาหารือกับทางนายกและก็ผู้เกี่ยวข้องณ เวลานี้จะ เคลื่อนศูนย์ บัญชาการไปอยู่ที่หน้าวัดเนรันเพื่อไปหาผู้สูญหายอีกหนึ่งคนคือป้าละไมซึ่งอยู่ใกล้บริเวณนั้นแล้วก็จะปิดศูนย์บัญชาการตรงนี้เพราะว่าพบผู้สูญหายทั้งสองคนได้อย่างปลอดภัยแล้ว นะครับรายละเอียดของการค้นหาค้นพบ ตอนนี้พบแล้ว2คนคือน้องเบลกับคุณลุงรวมนะครับ และยังเหลือผู้สูญหายอีก1คนคือป้าละไมก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ในส่วนของการค้นหาป้าละไมรายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามได้ในช่วงต่อไปครับ